ธรรมบทภาค 8 พราหมณวรรค วรรณนาเรื่อง พราหมณ์สองคน ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพราหมณ์สองคน ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า เชตวานัตถิง เป็นต้น พราหมณ์สองคนเอาโคแข่งขันกัน ได้ยินว่าในพราหมณ์สองคนนั้น พราหมณ์คนหนึ่งมีโคชื่อว่าจุลโรหิต คนหนึ่งมีโคชื่อว่ามหาโรหิต ในวันหนึ่ง เขาทั้งสองเถียงกันว่า โคของท่านแข็งแรง หรือโคของเราแข็งแรง ดังนี้แล้วต่างกล่าวกันว่าประโยชน์อะไรของเราทั้งหลาย ด้วยการเถียงกัน เราแข่งกันแล้วจักรู้ ยังเกวียนให้เต็มด้วยทรายที่ฝั่งแม่น้ำอจิรวดีแล้วเทียมโค ในขณะนั้น แม้ภิกษุทั้งหลายก็ได้ไปแล้วในที่นั้น เพื่อสรงน้ำ พราหมณ์ทั้งหลายแข่งโคกันแล้ว เกวียนได้หยุดนิ่งอยู่ ส่วนชะเนาะและเชือกทั้งหลายขาดแล้ว ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้ว ไปยังวิหาร กราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระศาสดา ควรตัดชะเนาะและเชือกภายใน พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ชะเนาะและเชือกนั่นเป็นแต่ภายนอก คนใดคนหนึ่งก็ตัดชะเนาะและเชือกเหล่านั้นได้ทั้งนั้น ฝ่ายภิกษุตัดชะเนาะคือความโกรธ และเชือกคือตัณหา อันเป็นไปภายในควร ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า เราเรียกบุคคลผู้ตัดชะเนาะ เชือกและเครื่องต่อพร้อมทั้งสาย ผู้มีลิ่มสลักอันถอนขึ้นแล้ว ผู้รู้แล้ว นั้นว่าเป็นพราหมณ์ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า นัตถิง ได้แก่ ความโกรธอันเป็นไปโดยความเป็นเครื่องผูกรัด บทว่า วรัตตัง ได้แก่ ตัณหาอันเป็นไปโดยความเป็นเครื่องผูก บาทพระคาถาว่า สันทานัง สหนุกะมัง เป็นต้น ความว่า เราเรียกบุคคลผู้ตัดเครื่องต่อคือทิฏฐิ 62 อันประกอบด้วยสาย คืออนุสัยแม้ทั้งปวงนี้ตั้งอยู่แล้ว ผู้ชื่อว่ามีลิ่มสลักอันถอนขึ้นแล้ว เพราะความที่ลิ่มสลักคืออวิชชาเป็นของอันตนถอนขึ้นแล้ว ผู้ชื่อว่ารู้แล้วเพราะรู้สัจจะสี่นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนา ภิกษุ 500 รูปตั้งอยู่ในพระอรหัตผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องพราหมณ์สองคนจบ